มาครับผมวันนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับที่พิกัดอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา วันนี้มากับเจ้ายาริส เอทีฟนะครับอ่าเป็นตัวรุ่น สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นสปอร์ตแต่งสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในตัวคลิปที่ผมทำไว้ด้วยแล้วกันอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าดูว่าลูกค้าเนี่ยตื่นเต้นไหมกับตัวรถที่มา สวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาถามสอบถามเจ้าของรถที่ได้ขับจริงๆเลยนะครับ ก็วันนี้เห็นรถแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ สวยมากครับรถ
ดีเห็นดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าลูกค้าเขาเห็นรถเขาก็บอกเลยว่าแม่สวยแบบที่ต้องการจริงๆอะไรอย่างนี้สวยกว่าในที่คิดไว้ไหมครับคุณแบงค์
สวยกว่าที่คิดครับผม
โอเคนะครับก็ทีนี้ผมอยากถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกซื้อกับอู๋ครับ
เอ่อเจอพี่อูใน YouTube แนะนำดีครับ
อืม
โทรไปสอบถามก็ take care ลูกค้าดีครับ
โอ้โหใช่ไหมครับแล้วหน้าตาดีด้วยไหมครับ
หน้าตาดีด้วยครับ
อันนี้ล้อเล่นนะครับ ก็วันนี้นะครับยินดีมากๆลองดูบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่กันครบเลยนะครับ อันนี้ก็ครอบครัวของคุณแบงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้คุณแบงค์มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมไหม
มีเซอร์ไพรส์ทำกับข้าวรอครับ
เดี๋ยวผมอาจจะขอให้ลงช่อง YouTube นิดนึงนะ
ได้ครับได้
ถ้าได้อยู่กับอูแล้วเหมือนเราเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับคือเพราะว่าเราก็คิดว่าเหมือนคนที่มาซื้อรถกับเราเขาก็คือครอบครัวเดียวกับเราเพราะว่าเขาต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการโตโยต้าเราแล้ว
อยากมีความรู้ว่า
ก็แม่ไปเจอผิวใน YouTube ก็
เอออยากได้
ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้โดนใจเลยเลย
แสดงว่าเราถูกชะตากันครับคุณแม่เราอาจจะมีบุญ
อยากได้ก็เลยว่า
ถึงกัน
เอ๊ะอยากได้รถสักคันทำไงนะจะได้ก็เลยกดโทรศัพท์ดูรูดดู
ดูเยอะดูเยอะนะพี่
ทีนี้มาเห็น
ดูเยอะด้วยใช่ไหม
ให้ดูเยอะดู
ใช่นี่เราสอบถามอะไรไปเขาก็ไม่เด้งกลับมา
ครับ อ๋ออ๋อ
แต่ดีดี
ก็เลยว่าโอ้
เหมือนไม่มีการตอบกลับ
คือดีที่ผิวตามให้เร็วได้รถ
ค่ะ
โอ้โหเป็น
ไวด้วย
อันนี้พอเจอพอเจอ
คนชอบคือตามทั้งหมดเลยลูกค้า
อ่า
เบอร์ของอูปุ๊บ
ไฟแนนซ์ดูให้หมด
กดปั๊บลองเช็คให้หน่อยอูโอเคครับเช็คให้
อืม
เออถ้าพี่มีเงินขนาดนี้พี่จะออกได้รถได้ไหมอูบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมเช็คให้เออแม่ก็เลยคิดว่าเออเออน่าสนใจแล้วลองดูซิว่า
อ่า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  อ่า ลองดูซิลองดูซิ ลองดูซิมันจะทำให้แม่ได้ไหมดูซิ
ใช่
โอเค
แต่พี่อูก็ทำให้ได้เร็วมากเลยนะพี่
ก็เลยว่า แม่ search ดูในโทรศัพท์นะแม่เจอเซลล์ที่ชื่ออูเนี่ย
อ๋อ
แม่ว่าแม่ถูกใจเขาตอบแม่ได้แบบว่าแม่สงสัยตอบปุ๊บ
ก็เห็น
ถามตอบ
นี่คือ
พี่อู
ได้
แม่พูดอย่างนี้กับคุณแบงค์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
คือคือแม่เจอก่อนผมก็เลย
แล้วแม่ไม่กลัวเขาหลอกนี่แม่ไปดูโทรศัพท์เขาหลอกกันเยอะนะวะ
อ่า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  เอาจากนั่นคืออู่เข้าใจเลยว่าโอ้
แบงก์ก็บอกแม่แม่น่ะไม่กลัวโดนหลอกแม่แม่ไม่รู้เป็นไรอูพูดให้แม่แบบเชื่อใจ
อ่าอ่า
พอดีพี่อูก็พี่อูได้ก็แม่ได้คุยกับพี่อูว่าพี่อูเคยอยู่โคราชอยู่จอหอ
ขอบคุณมาก ใช่ใช่เคยมาอยู่จริงๆครับทำงานอยู่จริงๆสองปี
อ่า อ๋อครับ
เอ เอส นะครับ
YouTube นี่เขาหลอกกันเยอะนะแม่แม่ไปเชื่อใจอะไรกับ YouTube ไม่รู้แม่เถอะแม่ลองกดไปแล้วแม่เอาแม่เสี่ยงไปเลยแหละว่ะ
เพราะ เพราะเพราะว่าถ้าหลอกเนี่ยเขาจะอยู่ในวงการได้แค่ครั้งเดียวครับเขาจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้อีกเพราะว่าคือช่องหนึ่งก็จะโดนปิดแล้วคุณก็จะทำมากินได้แค่ครั้งเดียว
อูทำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อูทำใช่อูมีการอัปเดตเห็นไหมถ้าถ้าทุกคนนะเวลาสังเกตถ้าให้ดูว่าเขาโกงไม่โกงต้องดูว่าเขามีการไล่ไทม์ไลน์ว่าเฮ้ยมันยังทำอยู่ไหมไม่ใช่อูมาอยู่ดีอูกระโดดมาเฮ้ยจากสองปีแล้วอยู่ดีมาตรงนี้เฮ้ยเพิ่งมาทำครั้งเดียว
ทีนี้ เออนี่แหละลูกชายเขาดูให้
ใช่ครับ
มันแปลกๆแล้ว
พี่อูพี่อูไล่มาไล่มาไล่มาครับผม
แต่ผมมีการไล่เห็นไหม
แม่แม่
ครับพี่
search คนแรกแล้วทีนี้แบงก์ก็บอกทักแม่ว่าแม่ระวังโดนหลอกนะเอ้าแล้วงั้นลองเช็คไปในรูปของ
อืม อ่า
อูที่ให้แม่ดูซิว่าปากก็ต่อยดูต่อยดูแม่ไม่รู้จักแม่ก็บอกต่อยแม่ดู
ต้อยดู เห็นว่าเข้า Facebook เข้าอะไรเนี่ยผมยินดีนะเพราะว่าผมเข้าใจว่าลูกค้าที่มาจากออนไลน์บางคนเขาก็บางทีบอกเฮ้ยมันจะจริงหรือเปล่ามันหลอก
คือใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีข่าวหลอกถูกไหมทุกคนกลัวหมดอุ้ยยังกลัวเองเลย
ใช่ค่ะ พี่ชายทำงานอยู่กรุงเทพพี่ชายทำงานอยู่กรุงเทพไอออนแกโดนหลอกแล้วมั้งเนี่ย
อืม <laughs>
เอาเลยว่าเอาเถอะยกมือขึ้นหัวแล้วไม่หลอก
แม่ก็นอนไม่หลับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่นอนไม่หลับ
อ๋อ วันนี้นอนหลับวันนี้
แม่นอนไม่หลับ
น่ารับใช่หลับสบาย
นอนหลับสบายแบบฝันดีเลยนะฮะวันนี้อูบอกเลยนะครับก็นั่นแหละมันเป็นมันเหมือนกับมันเป็นเครื่องการันตีอูแล้วเนี่ยพอช่วงโควิดมันมันทำคลิปอะไรยากเพราะว่าเวลามาพูดคุยอย่างเงี้ยมันอันตรายแต่ว่าทีนี้พอหลังจากเนี้ยเอออูก็จะได้เริ่มทำเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจากเคสคุณแบงค์แหละเพราะปกติหลังๆมาเมื่อกี้ก็ไม่มีใครมาขับเป็นเพื่อนด้วยเราก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็ได้ส่งเองคนเดียวเลยไม่มีไม่ได้มาถ่ายวันนี้ได้ได้มีพี่เขามาช่วยกันเลยว่าขอถ่ายไว้หน่อยมันจะจะเป็นเรื่องราวดีๆส่งต่อกับคนอื่นด้วย
จักรายอย่าง
จ๋า
มิสมาส่ง
เคสแรก
เคสแรก
ถึงสามเคสแรก
ต้องมีเคสที่สองแน่ๆเลยอูดูแล้วรู้สึกมันจะมีเคสต่อไปไงไม่รู้วันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อใจแล้วนะวันนี้คือถ้าอูทำให้เชื่อใจได้ยังไงคนก็วิ่งมาหาอูแต่ถ้าอูทำให้หลอกเขาครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเข็ดไปทั้ง
ไม่มีใครเอาอีกเลยครับคือมันทำงานได้ครั้งเดียวซึ่งอูไม่ไม่คุ้มที่อูทำโอเคโม้เยอะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเอกสารต่อ
ค่ะ ใช่
<laughs> ไปครับวันนี้ลูกค้าทำกับข้าวไว้ให้ละเราไปดูกัน เป็นการส่งมอบที่สนุกสนานมากๆครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ อ่านี่นะครับ ก็เป็นรีวิวครั้งแรกเลยที่เจอลูกค้าทำกับข้าวไว้ให้นะครับไม่ได้ไม่ได้ทานข้าวแบบอย่างนี้มานานเพราะว่ามันติดโควิดเนาะนะครับก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศความสนุกสนานในการรับรถ ขอบคุณพี่ๆเขามากที่อุตส่าห์ให้ถ่ายทำนะครับเพราะว่าเราก็ต้องขออนุญาตก่อนเนาะเพราะว่าเราจะออกสื่อนะครับในโซเชียลวันนี้ขอบคุณมากๆที่มีการติดตามผมเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ผมเริ่มมีความมั่นใจมีความรู้สึกแบบอยากจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับโอเคนะมาดูกับข้าวกันดีกว่าว่าวันนี้คุณแบงค์เตรียมอะไรให้ผม
เตรียมหลายอย่างค่ะมีขนมจีนน้ำยา
คุณแบงค์ครับเตรียมอะไรให้ผมไว้บ้างครับ
มีลาบหมู
อ๋อ มีผัดขี้ไอผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ว้าว
แล้วก็ลาบหมูแล้วก็น้ำยาไก่
อือหือ อือหือ
อ่าขนมจีนครับ
โอ้โห
มีขนมห่อหมก
อ้าวดู
แล้วก็เป็นห่อหมกแล้วก็
บ้านๆข้าวต้มผักจ้า
โอ้โห
ข้าวต้มบ้านๆครับ
มีแต่ของโปรดทั้งนั้นเลยไม่กินไม่ได้แล้วใช่ไหมครับตากล้อง
แน่นอนแน่นอน
ประตูตัวนี้คือ แนะนำนิดนึงปั๊มไม่ได้ใช่ไหมอ่าอันนี้ปั๊มขึ้นปั๊มลงอ่าลองดูครับเอาที่ตำแหน่งที่เราชอบเราดูเราเห็นกระโปรงรถไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่นะครับพี่พอดีครับ
เห็นเนาะ โอเคตัวนี้คือปรับเอนนะครับด้านหลังด้านหน้าอ่าลองครับต้องฝึกเลยเดี๋ยวต้องใช้ เบาะมันใหญ่ดีมากเลยอะ
ใหญ่พี่
นั่งมาคือแบบโอ้โหเรารู้สึกว่า
พอดีตัวตัวผมตัวใหญ่ด้วย
มัน อ่าใช่ไหมพอตัวใหญ่ปุ๊บเราเนี่ยเบาะมันจะได้รับพอดีเลย
พอดีรับพอดีเลย ครับ
เวลาเราขยับเนี่ยครับตรงนี้ขยับลองฝึกเลยครับ อ่าเอาขา ลองลองเหยียบดูครับว่าขาเราโอเคไหมเวลาเรายืดโอเคไหมอ่าโอเค
โอเคครับ
ทีนี้ปรับพวงมาลัยวิธีปรับ เอาดึงเข้ามาเลยหาตัวเราเลยครับ อ่ะลองเอาขึ้นลงเข้าออก อ๋อนี่รู้เลยใช่ไหมว่ามีเข้าออกด้วยดึงขึ้นเลย
อ่าครับผม
<laughs> แสดงว่ารู้ อ่าโอเคเราชอบแบบไหนก็เสร็จแล้วเราก็ผลักเข้าไปครับ โอเคชอบประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคมือเวลาปัดมาไม่โดนนะอ่าโอเค อ่ะ อ่าเขาเรียกว่า วี เอส ซี กับ ที อาร์ ซี ก็คือเป็นระบบป้องกันล้อหมุนฟรีเพราะรถเราขับหน้าเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือเวลาเราไปขับรถที่ลื่นๆหรือตรงนั้นถนนมันแบบมีโคลนทรายแล้วแบบรถมันจะสะบัดง่ายโดย ตัวนี้มันจะช่วยเราเลยแค่คุมพวงมาลัยอย่างเดียวเดี๋ยว
อ๋อ
อี ซี ยู จะจัดการล้อกันเบรกทุกอย่างเอง
อ๋อครับผม
โคตรดีเมื่อก่อนมีในแคมรี่เท่านั้นนะ
ครับ
ตอนนี้มันมากับรถเล็กได้หมดแล้ว
อ๋อครับ
ถือว่าเรามาลงมาได้โชคดีมากนะครับช่วงยุคเรา อันนี้ตัว off อ่าให้ดูเวลากดนะครับเวลากดหนึ่งทีเห็นไหมมันขึ้นไหม
อ่าขึ้นแล้วครับ
เห็นไหม traction off กดอีกทีหนึ่งไม่ขึ้นอะไรกดค้างดูอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะลองให้กดค้างดูนะ เห็นไหม
อ๋อครับผม
อันนั้นนะคือ วี เอส ซี เห็นไหมรูปรถไถลก็จะบอกเราอยู่แล้วป้องกันการรถลื่นไถล
ครับผม
แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ปิดเฉพาะเวลารถไปตกหล่มต้องการกำลังจากล้อ
ครับ
เท่านั้นถึงจะปิดระบบนี้นะครับปกติเราไม่ต้องไปปิดนะโอเค
ครับ อันนี้เปิดไว้ใช่ไหมพี่อูตัวนี้
อันนี้เนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้คือปิดครับถ้าขึ้นไฟ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเรากดอ่ะนี่คืออย่างนี้ปกตินี่คือทำงานพร้อมช่วยเราตลอดเวลาแล้ว
อ๋อครับผม
นะเวลาทำงานนะมันจะขึ้นกระพริบกระพริบแล้วมันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดด้วยถ้าเวลามันทำงาน
ครับ
นะครับอ่ะโอเคอัน
แนะนำปิดไว้ใช่ไหมพี่อู
อูแนะนำว่าเราไม่ต้องไปกดปิดไปอะไรมันเลยถ้าถ้าปิดคือไฟจะขึ้นโชว์
อ๋อ ครับครับ
จำไว้เลยครับถ้ามันโชว์นั่นคือเราปิดระบบอ่าแสดงว่ามีใครไปกดไว้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดค้างกลับมาหน่อยแค่นั้นเองให้มันหายไปไฟใหญ่ละ
อ๋อครับผม ครับผม ครับ
เป็นไฟไฟสูงพูดผิดขอโทษครับอันนี้คือไฟต่ำ
ครับ
แอล อี ดี หมดเลยนะระบบคือ แอล อี ดี หมดเลยทีนี้ไฟเลี้ยวอ่ะเราปิดไฟก่อนอ่ะทีนี้ไฟเลี้ยวนะปกติมันจะเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้ถูกไหม
อ่าครับผม
ขวาซ้ายแต่ตอนนี้มีระบบ smart turn กดเบาๆหนึ่งที ล็อกที่หนึ่งเห็นไหม ล็อกที่หนึ่งสามครั้ง
อ่าครับผม
สามครั้งฝึกเลยครับ ล็อกที่หนึ่ง อ่ะแล้วก็ลงมาครับ
อ๋อ
ใช้เพื่ออะไรเพื่อเวลาเปลี่ยนเลน เวลาเราจะเปลี่ยนเลนรถเนี่ยสำคัญมากบางทีเราไปกดอย่างเงี้ยเรากดค้างจนลืมโอ้เป็นเป็นหลายหลายครั้งมากด้วยแต่พอมีรถตั้งแต่มีรถมี
ครับลืม ครับ
smart turn มาระบบคันไหนที่มีเนี่ยกดเบาๆเตาะเปลี่ยนเลนสบายแล้วเราไม่ลืมแล้ว
ไม่ต้องครับ
เตาะไฟเหมือนเดิมเห็นไหมสัญลักษณ์ไฟสูงจะขึ้นเตาะไฟนะครับ
ครับผม
โอเคมาเรียนรู้ต่อได้หมดอยู่ประมาณ สองพัน รอบอยู่ดีมันจะเด้งไปเกือบ สี่พัน รอบเลยนะประมาณ สามพันห้าร้อย รอบเลย
ครับผม
รอเลยวันตาเร่งมันจะมารอมันคือที่ผมบอกแล้วว่าจะมี engine brake มาช่วยเรารอเลย
ครับผม
โอเคต่อมาครับกดอีกทีนึง มันจะหายไป
ครับผม
ลองกดค้างครับ ขึ้น Eco Mode รถจะเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ เราเหยียบคันเร่งไปเยอะ
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยพุ่งปืดปาดมันจะไม่ค่อย change เกียร์ซึ่งมันจะทำให้รถคันนี้ ประหยัดน้ำมันขึ้นประมาณสองกิโลลิตรได้เลย
อ๋อครับผม ครับ
บอกเลยนะว่าใช้ได้ดีแล้วก็มันไม่ได้ว่าเร่งไม่ออกเลยนะมันเร่งดีอยู่นะ
อ๋อครับผม
เออผมผมยังขับ Eco Mode นะผมยังว่านี่มันประหยัดมันขับแบบประหยัดจริงเหรอวะอะไรเงี้ยคือมันยังขับอัตราเร่งยังดีอยู่เลยอะแต่เพียงแต่ว่าแค่มันไม่เรียกรอบเร็ว
ครับผม ครับผม
เกียร์ ซี วี ที มีเกียร์นะต้องบอกก่อนมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเกียร์มันมีมูเล่ก็จริงแต่จริงๆแล้วมันมีประมาณ สองถึงสามร้อย กว่าเกียร์เขาก็เลยไม่เอามาเรียกว่าเป็นเกียร์มันทำงานถี่มากจนเราไม่รู้สึกเลยว่ามันมีการเปลี่ยนนะครับ
ครับผม
อ่ามันก็เลยทำให้รถรอบต่ำได้มาถึงประหยัดน้ำมันได้ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรไงผมถึงบอกว่าน้ำมันลิตรละโลละบาทกว่าทำได้ยังไงโอ้โหแล้วขับดีมากด้วย
อ๋อครับผม ครับ ประหยัดนะขึ้นกว่าเดิม
แต่อย่าไปขับเร็วอย่างนี้เลยนะมันมันไปถึงนะอูบอกนะแปดร้อยแปดร้อยเก้าไปถึงนะแต่ว่าอย่าอย่าขับนะอันตราย
เนาะ ครับครับพี่ ปกติไม่เคยทิ้งครับ
เรามีลูกมีเมียครับเราเอาประมาณร้อยสามร้อยสี่พอนะถ้าถ้าอยากเอาช่วงแซงอะ
ร้อย
take แซงอะสามร้อยสามร้อยสี่แล้วกลับมาร้อยร้อยสิบร้อยยี่
ครับผม ครับ
มันจะประหยัดมากด้วย ดูสิมันมีบอกหมดเลยว่าประตูไหนเปิดอะไรดูสิ
อ๋อ ครับครับ
ท้ายยังบอกเลยข้างหน้ายังบอกเลยอะ
ครับครับผม
คือซึ่งตัวก่อนไม่มีเลยผมบอกเลยมันมีบอกแค่ประตูข้างซ้ายขวา
อ่าครับ อันนี้มีบอกหมดเลย
มันมันจะเป็นสีแดงเฉยๆมันไม่บอกด้วยนะว่าซ้ายหรือขวาแต่เนี่ยมันบอกทีละส่วนเลยถ้าปิดอันนึงอ่ะมันก็จะปิดมาอันนี้ปิดมาก็จะหายหมดพอเปิดไฟหรี่มันก็จะเดี๋ยวจะรีเองแต่บางทีเราแบบรู้สึกขับกลางวันเราอยากให้มันดีๆก็ทำได้อ่ากดอีกทีครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับผม
อ่ะทีนี้กลับมาตัวอ่า โอ ดี นี่คือทั้งหมดที่มันจะลบไม่ได้อ่ะกดอีกทีครับ A กับ B เราสามารถลบได้กดค้างเลยครับ อ่ะเห็นไหม
อ๋อครับผม
โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะต่ออันนี้คือปรับชั่วโมง นาทีเวลาเราปรับนาฬิกาตัวนี้นะเผื่อถ้าเราอยากปรับนะ
ครับผม
ชั่วโมงกับนาทีนะ
ครับ
อ่ะโอเคไม่ต้องปรับก็ได้เพราะว่าเราเรารู้ละเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมไปนั่งข้างๆเนาะเพราะว่าตรงนี้เสร็จละ
ครับผม ครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ เวลาเราใช้ลดเกียร์ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ จากตัวนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เปลี่ยน track เปลี่ยนเพลง เปลี่ยน เอฟ เอ็ม สมมุติว่าเราเข้ามา เอฟ เอ็ม โหหน้าจอมันล้ำมากเลยอะผมมาโคตรชอบเลยขึ้นรูก็ตัวท็อปอีกอะ
ใช่ครับ สวย ครับ
อ่าสมมุติว่าเรามา วิทยุแล้วกัน ปกติขึ้นฟังคืออะไรกันอ่ะอ่าลองเล่นดูนะครับลองทัดลองอะไรดูมันเตะแตะติดมือดีมากแล้วก็ทีนี้อูเวลาปรับเรื่องเสียงนี่สามารถปรับได้ด้วยอูปรับเป็นแบบร็อกเพราะว่าอูเป็นชาวร็อกนิดนึงก็เลยว่าชอบร็อกแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆครับคลาสสิกนู่นนั่นนี่อะไรก็เลือก
ครับ อ่าครับผม ครับ ครับ ครับผมก็ชอบร้องคือกัน
ได้เลยแจ๊สก็ได้ป๊อปก็ได้
เบสหนักๆหน่อย
ใช่เราเลือกเองมาตรฐานเออเราเลือกเนี่ยเป็นปรับตัวเองก็ได้
อ่าครับผม
ตรงไหนเองก็ได้ โอเคร้อนอย่าเพิ่งจับอาจจะให้ดูวิธีการไอตัวดูตัวรถก็มีไม่ไม่ไม่มีอะไรมากดูน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกพร่องอะไรยังไงไหมนะครับแล้วก็น้ำฉีดใส่ตรงนี้นะเห็นไหมเรามาดูตรงนี้ครับอย่าอย่าเติมเกินที่เขาบอกแล้วก็พอนะครับเพราะถ้าเกินเกินเดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาเนาะเวลาเครื่องร้อน
ครับผม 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 อันนี้จะเป็นน้ำน้ำยาใช่ไหม
น้ำหล่อเย็นใช่ถ้ามันหมดแล้วเริ่มเริ่มพร่องแบบใช้ไปสักเดือนนึงแล้วแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกน้ำต้องเติมละ
น้ำยา
เราเติมน้ำเปล่าได้
น้ำน้ำเปล่าได้ไหมพี่
แล้วก็ใส่ซันไลต์ฝาหนึ่ง
อ๋อครับผม
ผมแนะนำเลยนะ มันได้อุ้ยแบบดีมากคือปัดแมลงออกได้ดี แล้วก็ประหยัดเงินเราในกระเป๋าไปได้เยอะคือไม่ต้องไปซื้อพวกน้ำยา
อ๋อ ครับครับพี่โอ
หรือน้ำยาล้างกระจกที่ตามพวกโลตัสไอ้ขวดละหกสิบบาท เอามาใส่ฝาหนึ่งต่อน้ำให้เต็มครั้งหนึ่งอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ผมก็ทำแบบนั้นง่ายดีอ่ะโอเค
อ๋อ ใช่ครับพี่โอ
แล้วก็ทีนี้ น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะสตาร์ทสักสิบห้าทีแล้วก็พักสิบห้าทีแล้วเราค่อยมาเปิดดูอ่านั่นคือจะค่ามาตรฐานแต่ว่า
ครับผม
ไอตอนแรกครั้งแรกเนี่ยรถยังยังไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งแรกอ่างน้ำมันเขายังจะไม่เติมมาเต็มทุกทุกรุ่นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นหมดแต่ทีนี้ว่าถ้าหลังหมื่นโลแล้วอ่ะต้องเป๊ะนิดนึงเพราะว่าน้ำมันเครื่องเติมเยอะมากไปก็ไม่ดีเติมน้อยไปก็ไม่ดีเพราะอะไร
ครับผม อ๋อ ถ้าถ้าเข้าศูนย์ ต้องเช็คบ่อย
ศูนย์เขาจัดการเองหมด
อ๋อครับผม
ศูนย์เขาจะมีค่ามาตรฐานเลยแต่ว่า
ก็ไม่ต้องเช็คบ่อยใช่ไหมพี่โอ
ถ้าเรามา recheck ใช่เดือนนึงสักครั้งหนึ่งก็ได้เรามาเปิดดูหน่อยเฮ้ยเผื่อแข้งเครื่องเราไปชนไปอะไรรั่วมาอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกนี้เขามีมาตรฐานอยู่แล้วว่าควรจะเติมเท่าไหร่เพราะถ้าเติมเกินไม่ได้เดี๋ยวมันดันขึ้นมา
อ๋อ ครับผม คือที่บ้านสะดวกเข้าศูนย์มากกว่าไม่ค่อยเข้าตามร้าน
ต้องทำอย่างนั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวประกันขาดเข้าตามศูนย์จนถึงแสนห้าหมื่นกิโลผมแนะนำเลย
ก็สง สงสารรถด้วยครับพี่ใช่ครับ
ทุกอย่างมันจะเป๊ะมากเข้าศูนย์ผมบอกเลยเป๊ะเวอร์อ่ะน้ำไอตัวแบตเตอรี่ตรงนี้บวกลบนะครับดูตรงนี้รีเลย์พวกไฟจะอยู่ในนี้นะครับเวลา
ครับผม
จะใช้งานแต่ตรงนี้คือให้รู้เฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรกับมันอันนี้ก็น้ำน้ำยาหล่อเย็นนะเนี่ยมาจากตัวนี้แหละอ่าน่ะนี่เห็นไหมถ้า
<laughs> ครับ ครับผม
full เนี่ยก็คือตรงนี้แต่ว่าเช็คอีกครั้งก็ได้ว่าเฮ้ยศูนย์มันเติมมาเกินไหมถ้ามันเติม full เกินอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะล้นออกมาได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถแย้งศูนย์ได้พี่เติมมาเกินไหมเอาแบบรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเป็นคืออะไรเพราะไม่งั้นบางทีเราจะไม่รู้เลยเปิดมาเฮ้ยอะไรคืออะไรวะอะไรเงี้ยเนาะโอเค
อ๋อครับผม ครับผม
เห็นไหมตัวเริ่มต้นก็มีแผ่นนี้มาแล้วอืม
ครับผมกันความร้อน
ใช่ถูกแล้วก็ซับเรื่องเสียงเรื่องอะไรเห็นไหมเนี่ยพวกนั้นซับไอ้วัสดุซับเสียงหมดเลยครับตัวพวกตัวนั้น
ครับผม
ประมาณนี้
ครับผม
โอเคถ้างั้นคุณแบงค์เนี่ยลองอย่างนี้นะหนึ่งจับสองจับตรงนี้นะเพราะว่ามันถ้าจับนี้มันร้อนนะครับหนึ่งสองเนี่ยครับก็ขยับตรงนี้มาเนี่ยเดี๋ยวนะจับนี้ดีกว่าปึ๊บแล้วก็มานี่
ครับผม
พอเราปิดมานี่นะครับต้องให้มันเข้านี้นะ
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ดึงออกมาเวลาใช้งานอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้ามา
ครับ
โอเคแบงค์จำได้แล้วนะ
ครับผมจำได้
โอเคแล้วก็เวลาปล่อยปล่อยเลยครับไม่ต้องกลัว ปล่อยไปเลยอย่ากดนะครับเพราะว่าเสี่ยงกับการที่มันจะเป็นรอยมือมากนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายนอกนั้นก็มีอะไรไหมหลังเราก็สอนกันหมดแล้วเนาะ
อ๋อ ครับผม อ๋อครับ ใช่ครับ
ประตูท้ายเมื่อกี้วิธีการเปิดรีโมทกดค้างนะด้านหลังนะ
ครับผม
โอเค
ก็อ๋อค้างกดค้างนะผิว
ใช่
ด้านหลัง
ใช่ฮะกดค้างสองสามวิแล้วมันจะเด้งปึ้งวันนี้นะครับเรามา
อ๋อ
ส่งรถเรียบร้อยแล้วก็มีการแนะนำการใช้งานกับคุณแบงค์เรียบร้อยแล้วคุณแบงค์เข้าใจดีไหมครับกับการอธิบายของผม
อ่าเข้าใจดีมากเลยครับอธิบายได้เข้าใจ ครับผม
โอเคแสดงว่าเข้าใจดีมากนะครับสรุปง่ายๆเลยแล้วกันและวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมได้มีการเซอร์ไพรส์จากทางลูกค้านะครับทางคุณแม่คุณยายคุณน้าต่างๆนะครับก็มีการนำของฝากนะครับกลับบ้านผมด้วยนะครับซึ่งนะครับ
ฝากอ่ะ
ดูนะครับน่ากินแค่ไหนอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้กล้วยฉาบจ้ะ
กล้วยฉาบนะครับอันนี้คือ
จากโคราชอันนี้ก็กล้วยฉาบรสอันนี้ก็เป็นกับข้าว
อ๋อโอ้โห อันนี้กับข้าวที่เหลือจากเมื่อกี้ที่ผมกินเหลือเองนะครับ
เออแล้วมีหมูกรอบผัดด้วย
อุ้ยจริงเหรอฮะ
มีหมูกรอบผัด
ว้าวข้าวเย็นไม่ต้องซื้อแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็คือของคนขับของผมอีกคนนะครับโอ้โห
คนละชุด
มีสองชุดอ่ะอย่างนี้ต้องมาส่งบ่อยๆแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโอเควันนี้ก็ขอลากันง่ายๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ที่ให้ผมได้ถ่ายลงในโซเชียลด้วยแล้วอนุญาตให้ไปลงนะครับก็จะเป็นเคสตัวอย่างนะครับว่าเรามาส่งมอบกันแล้วนะครับก็มอบความสุขมอบมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าไปแล้วเราก็มาสอนวิธีการใช้งานด้วยแล้วก็นะครับเป็นครอบครัวโตโยต้าคันแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับอู๋โคเวิร์ดลาไปด้วยพร้อมๆกันนะครับโอเคสวัสดีขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเลย กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณอีกทีเลยนะครับ